สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ น้องเกอร์จะพา เพื่อนๆมาดูปลาแดดเดียวนะคะ วันนี้เราจะทอดปลาแดดเดียวค่ะ มันมีปลานิลแดดเดียวนะคะ หมักเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีปลาดุกแดดเดียวค่ะ หมักเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวที่จะลงทอดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูการทอด ปลาแดดเดียวนะคะ เปิดไฟปานกลางนะคะ อันนี้ปลาเขื่อนนะคะ เพื่อนๆ เขื่อนป่าสักนะคะ แดดเดียวปลาเขื่อน อันนี้เราทอดสองปลานะคะ มีปลาดุกแดดเดียวกับปลานิลแดดเดียวค่ะ ทอดให้กรอบข้างหนึ่งไปก่อนนะคะ ให้เหลืองกรอบค่ะ แต่ไม่กรอบไหม้นะคะ เอาไปก่อน พอเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทอดเสร็จแล้วเราก็มาวางให้สะเด็ดน้ำค่ะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็มาจับเรียงกันใส่ถาดค่ะ น่ากินเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องเกอร์ทอดปลา แดดเดียวปลานิลกับปลาดุกนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆรออยู่นะคะ น่าทานจังเลยค่ะ อาหารเช้าของวันนี้นะคะเพื่อนๆ กำลังทอดเลยค่ะเพื่อน กำลังนึ่งเลยค่ะ น่าทานจังเลยค่ะ ทอดเสร็จแล้วน่าทานจังเลยนะคะ เหลืองข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยก็ได้ค่ะ พอข้างล่างข้างข้างล่างเขาทอดเสร็จแล้วเราก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขากรอบหรือยัง ถ้ายังไม่กรอบเราก็ยังไม่กลับนะคะ เราก็ปล่อยไปก่อนนะคะ คลิปอย่าลืมกดติดตามน้องเกอร์หรรษา กดกระดิ่ง กดติดตาม กดถูกใจด้วยนะคะ ช่องน้องเกอร์หรรษาพากินค่ะ คลิปนี้น้องเกอร์เอาปลาแดดเดียวมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ